บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้ราคาเบาๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมจัดตับว่านและตับพระเกจิอาจารย์มาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกสะสมกันด้วยนะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อครบห้าต้นเราจะส่งให้ฟรีนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะซื้อครบห้าต้นเราจะส่งให้ฟรีค่ะและสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางนะคะขออนุญาตบวกค่าจัดส่งนะคะเราจะคิดเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาๆนะคะซึ่งนะคะแอมคิดแบบนี้เลยนะคะค่าจัดส่งแบบเหมาๆห้าสิบบาททุกบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะเมื่อซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางคิดเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาๆห้าสิบบาทค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำไว้ช่วงเย็นวันพฤหัสที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะเพราะว่านะคะในวันศุกร์นะคะเราจะเดินทางนะคะไปประกวดบอนสีที่ตลาดอินโดจีนนะคะจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะเข้าไปร่วมนะคะไปร่วมด้วยช่วยกันนั่นเองนะสำหรับนะคะลูกค้านะคะท่านใดนะที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะตลาดอินโดจีนนะคะถ้าเจอแอมนะคะบ้านนะ บอนสีค่ะสามารถทักทายกันได้นะคะยินดีมากๆค่ะและสำหรับนะคะช่องทางการติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อเพื่อขอสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้นะคะชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพานะคะไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี้กันเลยค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะฟอร์มก้อนนะคะซึ่งเขาจะออกโทนสีขาวน้ำตาลนะคะเป็นฟอร์มก้อนนะคะนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะคะสำหรับนะคะศิลาหุ้มทองฟอร์มก้อนนะคะหน้าไม้แบบนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละหกสิบบาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะสองกระถางนะคะนี่เลยฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะโทนสีนี้นะคะก็สวยเช่นกันนะคะแล้วก็ศิลาหุ้มทองนะคะกระถางนี้จะแอบติดด่างมาด้วยนะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นบางใหญ่หน้าขาวนะคะซึ่งจะเป็นฟอร์มกอกอนี้มีสองชนิดนะคะแอมก็แบ่งให้นะคะในราคาหกสิบบาทเช่นกันนะคะแจ้งแอมมาด้วยนะคะสำหรับนะคะกอพิเศษต้นนี้นะบางใหญ่หน้าขาวกับศิลาหุ้มทองนะคะในราคาหกสิบบาทมีมาแบ่งแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะรายการนี้มีชื่อว่ารัตนาธิเบศนะคะรัตนาธิเบศน้องเป็นไม้นะคะที่สวยมากนะคะโตไปนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะลักษณะทรงใบกลมพื้นใบสีแดงนะคะแล้วก็จะมีเม็ดนะคะอยู่ช่วงนะคะนี่ปลายใบด้วยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่ารัตนาธิเบศนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคา ห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปัน สาม กระถางนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ เจ็ด เซนนะคะ ไซส์นี้สามารถย้ายขึ้นกระถาง หก นิ้วได้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ต้นนี้แนะนำให้สะสมเพาะข้าวเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าดวงอัมพรนะคะ เป็นไม้ทรงใบไทยนะคะ วันนี้ค่ะสวยๆมาได้ สาม ต้นนะคะสำหรับดวงอัมพรนะคะ วันนี้นะคะเราแบ่งให้นะคะในราคานะดวงอัมพรนะคะ แอมขอที่นะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมา สาม กระถางค่ะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ โทนสีสวยเหมือนกันเลยนะคะ กับสีสวยมากค่ะต้นนี้นะ นี่เลยนะคะ ทั้งพื้นสีนะคะ ทั้งเม็ดสีนะคะ สวยมากขอบใบนะคะ ก็ชัดเจนสวยนะคะ น่าเก็บค่ะ ฝากไม้อีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ชื่อดวงอัมพรในราคา เจ็ดสิบ บาทไว้ด้วยนะคะ วันนี้มีมาแบ่ง สาม ต้นค่ะ รายการนี้นะคะ โทนสีสวยนะคะ มีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะสำหรับสาลิกาลิ้นทองนะคะ วันนี้นะคะนำต้นสวยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะสำหรับสาลิกาลิ้นทองนะ แอมขอที่นะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ น้องสวยน่าเก็บนะคะ รากเดินมาแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารับไปสามารถย้ายขึ้นขนาดกระถาง แปด นิ้วได้เลยนะคะ ไม้นะคะชื่อดีนะคะ โทนสีสวยนะ ชื่อเป็นมงคลนะคะ ฝากนะคะ สาลิกาลิ้นทองนะคะ บอนสีสวยๆที่น่าเก็บนะคะ ในราคา เจ็ดสิบ บาทไว้ด้วยค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าหญิงนะคะ เป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะ โทนสีแดงนะคะ สวยนะต้นนี้นะคะโตไปคือสวยมากนะคะสำหรับเจ้าหญิงนะคะ ในวันนี้นะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันนะคะ สามกระถางค่ะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะสำหรับเจ้าหญิงนะคะน้องเป็นไม้ลักษณะทรงใบหนานะคะก้านใหญ่ใบดกทิ้งใบยากนะคะ ที่สำคัญนะคะ น้องเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีสวยมากค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ที่มีชื่อว่าเจ้าหญิงในราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าพรทิพย์ค่ะ พรทิพย์นะคะ น้องเป็นไม้ที่โทนสีสวยมากค่ะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ ใบหนาก้านใหญ่ฟอร์มใบดกนะคะ ฟอร์มใบเขาดกมากค่ะนะคะ ที่สำคัญนะคะ พรทิพย์นะคะ เหมาะสำหรับตั้งนะคะ ตั้งฟอร์มประกวดด้วยนะ เป็นไม้ที่ฟอร์มใบดกและแข็งแรงมากๆค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะสำหรับพรทิพย์นะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันสามกระถางค่ะ แอมแบ่งให้ในราคากระถางละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะ โตไปกับสีสวยมากนะคะ ที่สำคัญนะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะ สีกาญจนาภิเษกค่ะ วันนี้นำมาแบ่งปันสามต้นนะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าแอมหาตัวอย่างตอนโตได้เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แต่ถ้าหารูปไม่ได้นะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ไปกดนะคะ พิมพ์คำว่าบอนสี ศรีกาญจนาภิเษกนะคะ ลูกค้าก็จะได้นะคะ ชมตัวอย่างตอนโตของเขานะคะ ฝากไม้สวยๆอีกหนึ่งรายการที่แข็งแรงนะคะ ศรีกาญจนาภิเษกในราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะ งานโชว์กระดูกค่ะต้นนี้มีชื่อว่าม้าแก้วนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะสี่กระถางค่ะนะคะ แบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ ม้าแก้วนะคะ โตไปสวยมากค่ะ ถ้าแอมนะคะ หาตัวอย่างตอนโตได้เดี๋ยวจะนำขึ้นมาให้ชมนะคะ น้องเป็นไม้โชว์กระดูกที่สวยมาก และที่สำคัญนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะ ฝากไม้สวยๆไว้อีกหนึ่งรายการที่มีชื่อว่าม้าแก้วไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกัดสีนะมีชื่อว่าอู่ทองนะคะ โตไปสวยมากค่ะ จะให้ดูนะคะต้นนี้นะใบใหม่มานะคะ รายใบเริ่มสวยแล้วนะคะสำหรับอู่ทองนะคะ เป็นบอนลักษณะทรงใบยาวนะคะแอมแอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้สี่กระถางนะคะ วันนี้นะสำหรับอู่ทองนะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ น้องเป็นบอนที่น่าเก็บมากๆนะคะต้นนี้นะ ถ้าแอมหาตัวอย่างในหนังสือได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะนำมาให้ดูนะคะ น้องเป็นไม้ที่สวยน่าเก็บมากๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บอนสีอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บนะคะ มีชื่อว่าอู่ทองค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้าพญานาหมื่นนะคะ ฟอร์มจะอยู่ประมาณแปดเซนถึงสิบเซนนะคะ ซึ่งนะคะเจ้าพระยานาหมื่นชุดนี้นะคะ เป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะ ในหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะ วันนี้นะคะแอมหยิบนำมาแบ่งปันสามต้นก่อนนะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ ย้ำนะว่าน้องเป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะต้นนี้นะคะ ฟอร์มใบดกโทนสีหวานๆนะคะ น่าจะทำฟอร์มก่อมากๆค่ะนะคะ ไซส์นี้นะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะ ฝากไม้สวยๆหนึ่งรายการที่มีชื่อว่านะคะ เจ้าพระยานาหมื่นไว้ด้วยค่ะ ไม้เหลืองเปรมากรนะคะต้นนี้ค่ะนะคะ ยังเหลือสองนะคะ กระถางนะคะ ซึ่งเป็นไม้ฟอร์มเกาะนะคะ ยังเหลืออยู่นะเหลืออยู่สองเกาะนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอสวยมากค่ะสำหรับเหลืองเปรมากรนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ย้ำนะน้องเป็นไม้ฟอร์มเกาะนะคะ ในหนึ่งกระถางมีจำนวนสองต้นนะคะ ทั้งสองกระถางเลยนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอที่สวยมากค่ะ ลูกค้ารับไปนะคะ สามารถย้ายขึ้นกระถางกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะฝากไม้เหลืองอีกหนึ่งต้นน่าเก็บที่เลี้ยงนอกตู้ได้มีชื่อว่าเหลืองเปรมากรไม้ฟอร์มกอในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะยังคงอยู่ในตับพระเกจิอาจารย์นะคะต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะโตไปกัดสีชมพูสวยมากค่ะน้องเป็นบอนกาบนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูนะคะ การกัดสีเขาจะไล่สีจากสะดือขึ้นไปนะคะโทนสีชมพูนี้นะคะเขาจะกัดเต็มใบเลยนะกระดูกขาวสวยนะคะสำหรับหลวงปู่ขาวนะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะย้ำนะหลวงปู่ขาวกระถางละห้าสิบบาทนะคะคลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปันนะคะห้ากระถางค่ะคือแบบโอ้โหลากเดินมาแบบยาวขนาดนี้เลยนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะลากมาขนาดนี้จ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะโทนสีสวยมากค่ะมีชื่อว่านะคะหลวงปู่ใหญ่ค่ะยังคงอยู่ในตับเกจิอาจารย์อยู่นะคะสำหรับหลวงปู่ใหญ่นะคะวันนี้นะคะคัดต้นสวยๆแข็งแรงนะคะมาได้สี่กระถางนะคะฟอร์มสวยมากค่ะต้นนี้นะความสูงนะคะอยู่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะคะแอมแบ่งให้นะในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะสำหรับหลวงปู่ใหญ่นะคะโทนสีสวยมากค่ะต้นนี้นะเก็บนะคะเป็นบอนกาบนะคะโทนสีสวยเท่ากันทุกกระถางเลยนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะจ๊ะฝากนะคะไม้สวยๆอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บนะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่ในราคาแปดสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะเป็นบอนกาบโทนสีสวยนะคะโตไปสวยมากค่ะต้นนี้นะวันนี้แอมหยิบนำมาแบ่งปันนะคะห้าต้นค่ะสำหรับหลวงปู่แหวนนะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะน้องเป็นบอนใบกาบนะคะที่สวยมากนะคะแต่ละกาบนะคะเขาก็จะมาประมาณนี้นะคะโทนสีสวยนะไซส์นะคะจะอยู่ประมาณเจ็ดเซนแปดเซนนะคะประมาณนี้นะไซส์นี้เหมาะมากๆค่ะลูกค้ารับไปนะคะพักฟื้น สองถึงสาม วันหลังจากนั้นนะคะให้ย้ายขึ้นนะคะกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะเขาจะเริ่มนะคะมีพัฒนาการนะคะผัดฟอร์มนะคะที่สวยมากขึ้นกว่านี้นะคะฝากนะคะไม้กาบนะคะที่น่าเก็บมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนในราคาเจ็ดสิบบาทไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่หินนะคะลักษณะทรงใบกลมนะคะตอนเล็กๆเขาจะมีพื้นสีเขียวนะคะแต่โตไปนะคะจะยืนพื้นด้วยสีชมพูนะคะต้นนี้สวยมากๆน่าเก็บนะคะและที่สำคัญเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวนะคะแอมจะขึ้นตัวอย่างนะคะตอนโตนะคะการกัดสีของหลวงปู่หินให้ชมนะคะบางท่านนะคะเพิ่งเข้ามาเล่นบอนสีนะคะเห็นเขียวๆแบบนี้ก็ไม่น่าซื้อไม่น่าเก็บใช่ไหมคะเดี๋ยวรอชมตัวอย่างตอนโตของหลวงปู่หินกันค่ะสำหรับหลวงปู่หินนะคะวันนี้นะแอมนำมาแบ่งปันในราคานะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะสวยน่าเก็บมากๆค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะยังคงอยู่นะคะตับเกจินะคะต้นนี้มีชื่อว่านะคะหลวงพ่อเจริญนะคะโทนสีเข้มนะคะลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีน้ำตาลนะคะกระดูกดำนะคะสวยมากนะคะยิ่งโตนะคะยิ่งสวยค่ะนะคะขอบใบเขาจะพริ้วสวยเลยนะใบเขาจะหนานะคะต้นนี้น่าเก็บนะคะและที่สำคัญนะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับหลวงพ่อเจริญนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะสามกระถางนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้สูงใหญ่มากค่ะนะคะ เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะ ซึ่งแอมจะให้ดูนะ ความสูงนะคะอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนแล้วนะคะ สูงมากค่ะต้นนี้นะ แต่แอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคาเบาๆนะสำหรับนะคะเจ้าจักรพรรดิไซส์นี้นะคะ ความป้ายสวยแบบนี้ทุกกระถางนะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งกระถางนะคะต้นนี้ก็ป้ายเช่นกันนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ในราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ น่าเก็บมากค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่านพเก้านะคะสำหรับนพเก้าไม้ฟอร์มกอนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอที่สวยมากค่ะ อยู่ในไซส์ขนาดกระถางสี่นิ้วนะคะ แอมแบ่งให้นะคะสำหรับนพเก้าฟอร์มกอนี้นะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ รอบนี้รับไปเลยนะ แอมแบ่งให้ในราคากระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ ยกตัวอย่างก่อน สอง กระถางนะคะ แล้วก็มีจำนวนสำรองด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากได้นะคะบอนกอนะคะนพเก้าใหญ่ๆยักษ์ๆนะคะ รับไปสองกระถางเลยนะคะ ไปอัดแน่นนะคะ ก็จะเป็นฟอร์มกอที่สวยและเร็วทันใจลูกค้านะคะ ฝากไม้ป้ายยุคเก่าที่น่าเก็บนะคะ มีชื่อว่านพเก้าเป็นไม้ฟอร์มกอนะ ในราคา แปดสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรราชานะคะ น้องเป็นไม้นะคะไม้ป้ายนะคะที่สวยงามนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันสองกระถางนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ เลือกต้นไหนก็ได้นะคะ ลายใบมาแบบฮับๆเลยนะคะ มาเข้าราคากันเลยนะคะสำหรับเพชรราชานะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันสองกระถางนะคะ ความสูงอยู่ประมาณนะคะ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ แบ่งให้ในราคานะสำหรับคลิปนี้นะขอที่หนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทนะคะ เพชรราชานะคะ วันนี้มีมาสองต้นแบ่งให้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลายใบมาสวยมาก กระถางนี้ลายใบมาก็สวยนะคะ เลือกอ่ากระถางไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องนะคะ ป้ายฮับฮับมาเหมือนกันเลยค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ วันนี้คัดสวยๆมาให้สามกระถางค่ะนะคะ เริ่มกันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับนะคะเบญจรงค์น้ำทองนะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เบญจรงค์น้ำทองลายสวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งให้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เสน่ห์ของสี <laughs> ของเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เขาแตกหน่อได้เร็วและเก่งมากนะคะทำฟอร์มก่อได้ดีเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูลายใบแต่ละต้นนะคะ แบบว่าลายมาแบบสวยเทพเลยนะคะ คัดแบบนี้มาให้เลยนะคะ เหมาะสำหรับตั้งแม่มากๆนะคะ ลายสวยมากค่ะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะทำยากค่ะนะคะน่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งต้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เบญจรงค์น้ำทองนะ แอมเลี้ยงนอกตู้นะคะ ให้โทนสีสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นไม้ฟอร์มกอที่แบบโอ้โห มีเสน่ห์นะคะ น่าเก็บค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ไม้เก่านะคะ ทรงใบยาวนะคะ ที่มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ในราคา หนึ่ง ร้อยยี่สิบ บาทค่ะรายการนี้มีชื่อว่ามหาเศรษฐีนะคะ วันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันสองต้นค่ะสำหรับมหาเศรษฐีนะคะน้องเป็นไม้ป้ายที่สวยมากค่ะวันนี้นะคะจัดให้ในราคาเบาๆนะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละหนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทนะคะสำหรับมหาเศรษฐีนะคะคลิปนี้ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมแบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะน้องสวยนะคะมากๆค่ะน่าเก็บนะจ๊ะใครที่ยังไม่เก็บเก็บเลยค่ะเพราะว่าน้องสวยมากๆค่ะ มากันต่อที่ไม้ด่างรายการนี้นะคะมีชื่อว่านะคะมงคลมณีนะคะทรงใบมนๆนะคะต้นนี้นะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันสองต้นนะคะซึ่งเขาเป็นไม้ด่างที่แถบว่าทำยากนะคะแต่จะให้เลยดูลายใบนะคะแอมคัดลายใบด่างมาแบ่งปันนะคะสำหรับมงคลมณีนะคะทั้งสองกระถางนี้นะคะแอมแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมงคลมณีนะคะลายด่างมาแบบนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะหลอดใบมาก็ด่างนะคะน่าเก็บนะจ๊ะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะไม้สวยๆนะคะทรงใบมนๆนะคะมีชื่อว่ามงคลมณีในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะรายการนี้นะคะเป็นบอนใบไผ่ค่ะมีชื่อว่าขวัญสิรินะคะน้องเป็นบอนใบดกนะคะโทนสีสวยนะคะจะมีนะคะออกโทนสีชมพูปลายเขียวนะคะต้นนี้นะคะเขาจะค่อยๆใช้แววสวยตอนโตนะคะไซส์นี้นะคะลูกค้ารับไปสามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะสำหรับนะคะราคาของใบไผ่ขวัญสิรินะคะที่แอมนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละเก้าสิบบาทนะคะโทนสีสวยค่ะต้นนี้เลี้ยงไปไม่มีผิดหวังค่ะฟอร์มใบดกมากๆค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าล้านช้างนะคะวันนี้นำมาแบ่งปันนะคะสองต้นนะคะสำหรับเจ้าล้านช้างนะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละ แปดสิบบาทนะคะเจ้าร้านช้างเป็นไม้ป้ายที่สวยมากนะคะต้นนี้นะคะน่าเก็บค่ะจัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะฝากไม้สวยๆไว้อีกหนึ่งรายการนะคะไม้ป้ายยุคเก่าที่น่าเก็บค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะทั้งสามต้นนี้นะคะอยู่ในตับวันนะคะวันนี้คัดมาได้สามวันนะคะแนะนำต้นแรกกันก่อนเลยนะคะโทนสีชมพูนะคะมีชื่อว่าวันอังคารนะคะมีมาสองต้นค่ะนะคะสำหรับวันอังคารนะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะวันนี้มีมาสองต้นนะสำหรับตับวันนะคะที่ชื่ออังคารนะคะแล้วก็นะคะต้นนี้นะคะทรงใบกลมใบหนานะคะโทนสีสวยนะคะมีชื่อว่านะคะต้นนี้มีชื่อว่าวันศุกร์นะคะแอมก็มีมาแบ่งปันนะคะสองต้นนะแบ่งให้ในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันค่ะวันศุกร์มีมาสองกระถางเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะโทนสีเข้มๆนะคะมีชื่อว่าวันเสาร์ค่ะนะคะวันเสาร์นี้นะคะโทนสีเข้มน่าเก็บนะคะแอมแบ่งให้ในราคานะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะสำหรับวันเสาร์นะมีมาแบ่งปันสามกระถางค่ะหรือลูกค้าท่านใดอยากจะได้ฟอร์มกอนะคะวันเสาร์นะก็รับไปสักสองกระถางนะคะแอมมีจำนวนสำรองนะคะสำหรับวันเสาร์นะคะสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะโทนสีเข้มน่าเก็บนะคะแนะนำค่ะสำหรับวันเสาร์นะ ฝากตับวันทั้งสามวันไว้ด้วยนะคะวันศุกร์ วันศุกร์วันอังคารและวันเสาร์ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าวิรัญญานะคะวิรัญญาน้องเป็นไม้ที่สวยมากนะคะต้นนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะสำหรับนะคะวิรัญญานะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะสามต้นนะคะน้องๆทยอยโตนะคะหากลูกค้าท่านใดพลาดต้นนี้ไปฝากกดติดตามสวนบ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะคะวิรัญญาวันนี้มีมาแบ่งปันสามต้นค่ะแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละนะคะวิรัญญาขอที่เก้าสิบบาทค่ะนะคะวิรัญญานะคะมีมาสามต้นในราคาเก้าสิบบาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเอกวาดอร์หรือนีออนสีม่วงนะคะโตไปนะคะกัดสีม่วงสวยมากค่ะต้นนี้นะคะน่าเก็บนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะต้นนี้ก็นะคะโทนสีม่วงเริ่มมาแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ต้นนี้คือสวยมากๆนะคะหากต้องการนะคะดูตัวอย่างตอนโตนะคะที่สวยนะคะสามารถไปค้นหาได้ทาง Google นะคะพิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่าเอกวาดอร์นะคะตอนโตนะคะกัดสีสวยนะคะเป็นนีออนสีม่วงเรืองแสงน่าเก็บเลยนะสำหรับนะคะวันนี้นะเอกวาดอร์แอมมีมาแบ่งปันนะคะสีกระถางนะแอมแบ่งปันให้ในราคากระถางละเก้าสิบบาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันสีกระถางค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะโทนสีเข้มนะคะมีชื่อว่าเทพนาคานะคะเทพนาคานะคะโทนสีเข้มๆนะคะเป็นไม้ด่างนะคะเขาจะมีเส้นนะคะริ้วๆนะคะวิ่งขึ้นแบบนี้นะคะโทนสีสวยนะคะต้นนี้นะแอปนำมาแบ่งปันนะคะล็อตแรกก่อนสามต้นนะคะแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละนะคะสำหรับเทพนาคานะคะแอมขอที่แปดสิบบาทนะคะโทนสีสวยนะคะเห็นแบบนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเป็นบอนกาบอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บเลยนะสำหรับนะคะลุงป้านาอาท่านใดนะคะที่อยากทราบนะคะตัวอย่างตอนโตว่าเขากัดสีแบบไหนนะคะไป search หาข้อมูลได้ทาง Google นะคะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่านะคะบอนสีเทพนาคาตอนโตนะคะต้นนี้คือสวยนะคะน่าเก็บจริงๆค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบลายโชว์เส้นกระดูกค่ะนะคะมีชื่อว่านะคะสาวท้ายไผ่นะสาวท้ายไผ่นะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีเพียงมีมาเพียงแค่สามกระถางเท่านั้นนะคะเป็นบอนกาบนะคะโทนสีเข้มลายโชว์เส้นกระดูกสวยๆน่าเก็บนะคะต้นนี้รับไปนะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะความสูงอยู่ประมาณนะคะ เก้าถึงสิบ เซนนะคะไซส์นี้สามารถนะคะย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะบอนกาบสาวท้ายไผ่ค่ะ มากันอีกแล้วค่ะสำหรับชายชนนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสามกระถางค่ะนะคะ เราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะ ป้ายแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็ป้ายแดงใช่ย่อยนะจ๊ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ นี่เลยใบใหม่มาก็ป้ายแดงเช่นกันนะคะ ความสวยเท่ากันนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะจ๊ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ชายชนป้ายแดงๆชุดนี้นะ แบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทค่ะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบด่างนะคะ ที่สวยมากค่ะ มีชื่อว่านะคะ เทพสายลุงนะคะ รุ่นนี้ชุดนี้นะคะ แอมคัดนะคะ ลายด่างขึ้นใบมาให้นะคะ สวยมากนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะ สวยๆสามกระถางนะ แบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะ กระถางไหนก็ได้นะคะ ลายใบขึ้นด่างมาสวยมากๆค่ะ น่าเก็บนะจ๊ะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ที่มีชื่อว่าเทพสายรุ้งในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเรือทองนะคะ วันนี้คัดสวยๆมาได้สามกระถางนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูแต่ละต้นนะคะ แอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ ลายใบเขาสวยมากนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ จะมีความด่างขาวด่างเหลืองและด่างชมพูนะคะ ต้นนี้นะแตกหน่อเก่งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ เพราะคัดลายใบสวยๆเท่ากันทุกกระถางเลยนะคะ มาแจ้งราคากันเลยนะคะสำหรับนะคะเศรษฐีเรือทองนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสามกระถางนะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ความสูงนะคะอยู่ราวๆแปดเซนถึงสิบเซนนะคะ ด่างสวยมากค่ะ ท่านใดที่รอต้นนี้อยู่นะคะ มาแล้วค่ะนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสามกระถางก่อนค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ เป็นโปรเคลียร์ตู้ราคาเบาๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อครบห้ากระถางเราจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางนะคะ จะมีบวกค่าบริการจัดส่งด้วยนะคะ คิดเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาๆห้าสิบบาททุกบ้านค่ะ ได้ทั้งโอนและปลายทางเช่นกันนะคะ หากไม่อยากเสียค่าจัดส่งนะคะ เพิ่มนะให้ซื้อครบห้ากระถางเราจัดส่งให้ฟรีค่ะ และคลิปนี้นะคะ แอมถ่ายทำไว้ช่วงเย็นวันพฤหัสที่ สิบสอง นะคะ ตุลาคมเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ เนื่องด้วยวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ ทางสวนเราจะเดินทางไปร่วมงานประกวดบอนสีที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ณ ตลาดนะคะ อินโดจีนนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงสามารถเข้าไปทักทายนะคะ แอมได้นะที่ตลาดนั้นนะคะ ใครเจอก็ทักทายแอมได้นะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะ แม่ค้ายินดีพูดคุยมากๆค่ะนะคะ แล้วก็นะคะช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อขอสั่งซื้อบอนสีนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ถนัดนะคะเล่น Facebook นะคะ ก็สามารถทักแชทนะคะ สั่งซื้อบอนสีกับแอมได้ที่ Facebook บ้านนะบอนสีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ ไลน์ แอมจะใช้รูปโปรไฟล์รูปเดียวกันนะคะ แอดไลน์นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ แอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หรือ คิว อาร์ Code ที่แอมขึ้นรูป ไว้หน้าจอนะคะ ทางด้านซ้ายมือมุมล่างนี้นะคะ ก็นะคะช่วงเย็นค่ะมานั่งอยู่นะคะ ตรงสวนบอนสีนะคะ แอมจะชอบเลี้ยงบอนสีนอกตู้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูนะคะ เลี้ยงนอกตู้แบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงใต้นะคะสแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาก็จะมีรับแสงแดดบ้างช่วงบ่ายนะคะ แต่บอนสีอะค่ะ ถ้าเขาสร้างหัวแล้วเขาจะเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้แบบนี้เลยนะคะ แอมเป็นคนรักบอนสีค่ะ ก็เลยจับแบบว่านะคะ รวมๆกันไว้แบบนี้นะคะ ดูสวยงามดีนะคะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้กัดสีจากทางสวนเรานะคะ แบ่งปันออกไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นไม้เก่านะคะ มีชื่อว่าออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ ก็หยุดทำจำนวนไปนานแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะกัดสีค่ะ เป็นบอนกาบนะกัดสีสวยมากค่ะ ไม่ได้ทำจำนวนนะคะนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะ สอบถามได้นะคะ แอมมีไม้หัวแบ่งปันนะคะสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะคะเอาละค่ะ ช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ แอมขอให้ลูกค้านะคะ มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เจอกันใหม่กับใหม่นะคะ คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีสวยๆจากทางสวนเรานะคะ บ้านนะบอนสีค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลานะคะ ไปเตรียมนะคะ ไม้ไปร่วมงานประกวดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ